อยากเว้ยพี่อยากพี่น้องเด้ยหนัาศาศาศานกสาดเข่าน้ำฝนน้ำสาดเข่า เพื่อนทัวก,กบเปียกเปียกเลร์สดรสิตออมาหัดในก็อา้าวทั้งทั้งก็เต็มด้วยทุกคนน้ำเต็มมันบรหรีไปใส่เลย

เพื่อนนะทุกคนนี่มานบอย่อง man <laughs> <laughs> Oh This <laughs> is <laughs> พ่อคอยข้าฮึฮึงงว่าพวกหัอะไรไ่เย็นกว่านั่เย็นบอก

อาทิตย์น้ำฝนน้ำฝน,น,นตกแกงแล้วทุกคนโอ้ฝาเลือมอาะีพไม่ได้แค่สิฟาอาชีวัวนหาววนหา นี่ทุกคนลังจากฝนตกเสาเหลีวน้ำก็ยังขังอยู่เนาะน,นี่มีปลาไลไปแต่ส่วนหนึ่งเสี่ยวให้ไปใช่ยังน,นี่ทุกคนตเต็มเลยน้ำน้ำน้ำสำหรบเคยเน้ำาวาถเต็มบดหนาบนะนุกคนทั้งเรื่องกับสาใจนี่ยูเหันขวากับสาเต็มเบิดน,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 นี่น้ำเต็มขูด่ด้วยน้ำไหล่บัว ไปจ้าป่าไปหน่อยสิซื้ยังนะมึงนั่นจะมึงน,นั่งนี่เขาจับปลาอยู่หน้าทางเราทุกคนที่เลนหุ่มใส่ที่เต็มเลยไปใส่หน่อยเดี๋ยวยางออกไปบิ่งอยู่หน้าทางฮนะเห็นเหีเ,หเออบุญฮ่า หลังจากทีบ่บลิตกมาประมาณทิตหนึ่งเนาะทุกคนนี่ต้ลงมาบัดเอกบัดหน่วยเดียวเลยโอ้ยไอเบืงองยืนหนาท่าวู้เนี่นนายาะยางจับป่าเนาะทุกคนกันวันนี้าย่า่าฮ้าฮ่าห้าฮาง่าฮ่าฮ่า่า หล่อบนป่าน้ำปั้นมีป่าบ่หาจับป่าโอ้มีแต่ลปซิวถามมันได้ออกมาทางไหนวะนอทุกคนครัโน่คนมาาดีด็กมาหน่อยจับป่า บไปใส่น้ำได้ออกมาจากที่ไหนพหรบัวาอะไรจับปลาในน่ะฮะะไรอยูใส่มึงเดงนีนีข้าอลนจับอยู่บนนาห้องงานเบียร์ทันดีเออมาจ้ากุมันปลาคอลแหละหน้อยสิบหาจับปลาเออใครคน ทั้งใส่มันขืนทั้งใส่มันขืนมากินขีกระเดียดน้าวันนี้ฝนตกแดดแล้วฮะกระเมียนเฮือดเมียนสาวันนี้ทุกคนมันตกไหลผ่านซื้อเนาะทุกคนบ่นอีกครั้งตกไหลผ่านไปที่ซื้อน้ำได้มันก็ไหลผ่านไปซื้อบ่เป็นน้ำท่วงคลังเฮอยย เพื่อนมักเสมอเพื hmm. yeah. mm ่อนย่าอืมงามเนาะหักปุ่นใช่ไหมตีพี่ฟ้ามันได้ไปมันเบิดแบบนี้ไปวังทางดังบวานก่อนหนามได้ไปบ่เด้อบ่เพราะว่าหนามมันโดดในวังดังนทุกคนนี่ไม่คลามเลยเลยมือเสาว Hình đáy của đi <laughs> nó còn tốt, tỏa vẫn tốt hình thằng đăng nhanh đúp như những mà này như thằng bớt thằng đăng này Tìm đuệ มันได้บทนั่นมีคนนำโต๊ะคุณน้อ,อ <c oughs> ไ,ได้ผ่าน,น,น,นาึ่งคนกวนดมันออกนี่ที่ปนมันสิมาขามนีนมนนะ่เ,เน,น,นี <c oughs> ่ยเอบไหมูสวาวไล่ไปคูหนึ่งเดียเ๋ยไ,ได้ก็อีแม่ไล่เออกิ่งหนึ่งปใส่ได้สีเหลืองนี่เกือบไล่ไป <c oughs> นี่นกใส่ใส่นี่มากทุกคนใส่ดอกเออย่ังยอยู่ยยยที่ตัวบกุกใหญ่โดนกดป่า